โอ้โห สุมมันอยู่ในรูนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ohmo Style ครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สนามกอล์ฟFlora Ville ที่ปทุมธานีครับ ก็เป็นงานชมรมของลีลาวดี ก็คนก็มากันค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็มีการให้ตรวจ เอ ที เค มาก่อนด้วย ตรวจบ้างไม่ตรวจบ้าง แล้วเจอกันสนามสวยครับ สนามนี้คือชวนชื่นเก่าลองดูได้บรรยากาศดีมาก ใครไม่มาจะเสียใจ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 
เอกในดวงใจตลอดกาล
พี่พี่ติ๊กนะครับพี่ติ๊กกลิ่นสี
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ มาถ้วยก็โอเวอร์ออนนะพี่นะ
มาเล่นครับ ก็วันนี้กล่าวว่าตีสักสอง under
สอง under
นะครับ
กี่หลุมครับพี่
สามหลุม
สามหลุมสอง under สุดยอดเลยครับพี่ วันนี้อยู่กับพี่ลงกรณ์เลยครับชมรมลีลาวดีครับ ล็อกเกอร์ที่นี่นะครับมีข้อข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือสามารถใช้กุญแจไขก็ได้
นี่
แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้กุญแจไขนะข้างในเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นที่ล็อกล็อกอัตโนมัตินะฮะคือเราก็เอาถอดกุญแจออกถอดกุญแจออกนะครับเนี่ยปิดก็ไม่ต้องใช้กุญแจแต่แล้วเราก็ใช้ กดรหัสหกตัวได้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็กดสี่เหลี่ยม เสียงกรี๊ดเอ๊ะล็อกละนี่เปิดไม่ออก
อื ม
เออเวลาปลดเราก็จำให้ดีคือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม นี่
ฮึบว้าอัศจรรย์
มันต้องทันสมัย
<laughs>
พี่ติ๊กถ่ายแล้วพี่ติ๊ก
Flora Ville Golf and Country Club นะครับ หลุม สิบเอ็ด นะครับ พาร์สี่ สองร้อยเก้าสิบสาม หลาแฮนดิแคป สิบหก นะครับ
คิดว่าจะเอากี่ on ดีครับ
เอ่อ สองร้อยเก้าสิบสาม หลาตีช็อตแรกแล้วไปอยู่หน้ากรีนครับพี่ แล้วก็ช็อตสอง on เลยครับพี่
จัดไปครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรฮะ ไปดูโปรกรตีกัน
ครับผม
หลังจากที่ได้เบอร์ดี้ได้พา
after
triple
<laughs> ธรรมดาครับของนักกอล์ฟ amateur มือสมัครเล่น โอ้โห สุดยอด
ตามจริงเลย
นี่โอ้โห ดูที่อยู่ข้างหลังครับพี่ เป็นไงอย่างกับโป นี่โอ้โห ตัด dogleg
เฮ้ยเบาจริงๆ
ลมตอนนี้ไม่น่าจะต้อง
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ
มันสี่องศา
อ้าวไม่ได้เก็บท้ายได้อยู่แค่นี้
ผมแสนคนนะ
มาจากท่าขี้เหล็กเมื่อวานนี้
นี่เล็ก
ท่าขี้เหล็กเชียงไฮ้แม่สายแม่สาย Speak
อ่าอันนี้มาจากไหนบอก เขาหน่อย
Can you speak Thai?
มาจากที่ไหน มาจาก
พิจิตร
No.
นี่นี่คนไทย
ว่าแล้วโอ้โห
นี่
นี่
ทางเหนือพิจิตรนี่ทางเหนือทางทาง
cannot cannot speak Thai.
พิจิตรนี่อยู่ใกล้ๆหาดใหญ่
อันนี้ อันนี้สาวผู้ไทย และข้างข้างหลังเรานี่สาวอะไรไม่รู้เนี่ย
พี่
โอ้โห
ว้าย
สาวร้อยเอ็ดบ้านเดียวกันเนี่ยอีหลีเลย
สาวบ้านนาทมบอก
อำเภอสักเหล็กอำเภอดังเลยนะ
เออ
อำเภออะไรอำเภออะไรอำเภออะไร
อำเภอเสลภูมิ
อะไรนะ
บ้านนาทมบ้านนาทม
พนมไพร
พนมไพรโอ้โหพนมไพรบั้งไฟดัง
โอ้โห
พนมไพรบ้านนาทม
โอ้พนมไพรนี่ห่างจาก ไม่ใช่เหรอหน้าทมเหรอ
พนมไพรบั้งไฟบั้งไฟดังไง
โอ้โหนี่เขาจากพนมไพรเราจากเสลภูมิส่งเข้าประกวด
อ่ะไปแล้วหรือเปล่าพี่
ไปเลยได้เลย นี
ดอส่วยด้วยดิ
คัดขวาเลยคัดขวา
นั่นไงสุดยอดโอ้โหกลางแฟร์เวย์เลยครับ เมื่อกี้เราก็แก้สถานการณ์ครับตีจากข้างในป่าตรงนู้นนะแล้วก็นี่มาอยู่ข้างๆกรีนเลยยอมขึ้นสาม on ดีกว่า รอครับเดี๋ยว อ่าถ่ายเลยนะครับถ่ายเลย เราก็คิดไป รอรอ เฮ้ยเสียของโอ้โหมาสั้นๆแต่ก็ยัง on อยู่อ้าวโอเค กะว่าจะให้กิฟเข้าคันธงเลยนะ สั้นเฉย โอ้โห
ไปแล้วฮะ
ตีแน่นมาก
ดรอไหม
เช็ดไม้เช็ดไม้
ไม้สาวสองครับ
ไม้กระเทย นี่โอ้โห
อุ้ย
ลวก
ซ้ายซ้าย
เต็มเต็ม
ซ้าย
ตีไม่ดี
เฮ้ย นั่นไปเลย ป๊อปไปเลย
นี่ไหนพี่
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่หลุมที่สิบสาม
หลุมสิบสามพาสี่
สาม พอเราออกหลุมสี่
อือฮะ
เอาออกหลุมสี่ตอนนี้หลุมที่สามแล้วกี่หลุมแล้วนับเอา
เป็นหลุม เป็นหลุมที่สิบ
แล้วก็ กำลังจะแข่งกันระหว่างกรกับอากงว่าใครจะได้บูบี้นะครับ
ครับผม
โอ้โห
เพราะว่าหลุมหนึ่งก็มีเจ็ดมีแปดมีเก้าเจ็ดแปดเก้า
อือหือ
มากันตอนนี้ตลอดหนีบมาตลอดเจ็ดแปดเก้า
อือหือ เขาเรียกว่า มัดกันมามาเลยใช่ไหมไม่ให้ใครไม่ให้ใครแซงใคร
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวตีตรงนี้ว่ะ
ไม่รู้จะพูดคำไหนฮะว่า เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันนะ
ถ่ายถ่ายแคดดี้เล่นดีอะ
นี่แคดดี้คนนี้นี่
แคดดี้ชอบนายแบบไหน
เอาดิ
ชอบนายแบบไหน
แคดดี้
หนูคุยไม่เก่ง
แคด
แค่นี้พูดตรงๆเลย
ชอบคนแก่ๆแคดดี้ชอบคนแก่
ชอบในเลี้ยงเบียร์ผมเราชอบในเลี้ยงเบียร์
ชอบติ๊บเยอะๆเออ
ๆนี่คนเนี้ย
เออ
แคดดี้ชอบ
สวยสุด นี่
ชอบไหนเรื่องเบียร์
นายที่ติ๊บ
ติป
ชอบในเลี้ยง
ติ๊บ
เยอะ
เบียร์เออ
เยอะๆ
เอาแคดดี้ผมหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยแคดดี้หายแคดดี้หาย
สิบกระป๋อง
ขนาดนี้แป้งยังได้พาอยู่
นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว บอกเลย โอ้จบเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ถ้า
รอเลย
ถ้าถ้าถือก็เรียกว่าออกจากนี้
จบพา อ้ว มันง่ายไปสำหรับพี่ สนามนี้มันง่ายไป
เขาจบ เขาจบเขาจบ
เห็นไหม เราเหมือนจะแย่ตอน tee off แต่เราก็ไม่ได้แย่ณตอนจบ
เอาเหลือลูกสุดท้ายมาเทอร์โบ
เทอร์โบเทอร์โบ
แต่ตาอยู่นี่
สุดยอด
โอ้โห
จมูกฝรั่งโด่งจัง
ของมาน่ะ
โอ้ อากงอากงไม่เกี่ยวผม
หลุมแรกนะเอ้ยไม่หลุมแรกหลุมเมื่อกี้เนี่ย ช็อตแรกเนี่ย tee off มาพลาดนะช็อตสองตีเจาะช็อตสาม on เลย
จบเมื่อไหร่
ฮะ
จบเมื่อไหร่
หก
เท่ากัน นี่อยู่ข้างน้ำเลย
ไป มันมันดันเลยไปตกทราย
นี่อยู่ข้างน้ำเหมือนกัน
พอไปเจอเนินเจอเอียงหน่อยตียากนะ
ยากตี
ไม่รู้จะตียังไง
ก็ ตีตีไปเถอะ
ตีไปนะ
คิดมากไปไหมก็ไม่ไป
อ่ะมันต้องอยู่นี่เอออยู่
แต่
ออกลงน้ำเลย
แต่เมื่อกี้เนี่ยได้มาไงเพราะโหไม่หลุดเฉยเลยอ่ะน่าเกลียดมากเลย
ไม่ใกล้ หรอ ไม่เป็นไรพลาดกันได้ก๊อฟแหมถ้าตีดีป่านนี้แข่งไปแข่งแล้ว
เนาะ ผม ตั้งแต่มาเจอพี่กรณ์เนี่ย
ใช่ไหม
ทุกครั้งเนี่ยวงผมหายตลอดเลย
ครับผมวงพี่ไปไหนฮะ
ไม่รู้ว่าผมจะมาแจ้งความว่าอะไร วงหาย
แจ้งสอนอนะ
แจ้งสอนอ
แล้วถ้าตังหายอ่ะ
ผมจะตั้งหายต้องทำงานหนักหน่อย
ตังหายตังหายตอนอะไรตอนอะไร ลงลงจากกีนอ่ะ
โอ้
นี่มีพัดด้วย โอ้ทำไมถึงตีดีตลอด
มี
โอ้
โอ้
ต้นไม้
ยชะโดฮะคาดการว่าชะโดโห ฮุก โอ้โหไง
ต้อง
ชะโดขึ้น
ต้องไปสูงอินไหม
ทำไมมันเป็นอะไรของมันเนี่ยวันเนี้ยตีแบบ ไม่ได้เอาไม่เอาแขนขวามาหรือไง โอ้ย ขึ้นไม่ถึง ไม่ขึ้น take off ไม่ขึ้น Take off ไม่ขึ้น ติดต้นไม้ เครื่องตกตุ๊บ รุนแรงวะ
สวยอะลง
เกือบดูดี เกือบดูดี เกือบดูดีแล้วเป็นไงนิดเดียว และแล้วเราก็จบไปกับสนามกอล์ฟฟลอร่า วิวนะครับ ที่ปทุมธานี สนามกอล์ฟดีมากเลย แต่ผมอะตีไม่ดี <laughs> ล้างมานานครับ ไม่ค่อยได้ตี ก็ดีครับ สนามสวยครับ ว่างๆก็มาเที่ยวมาตีกอล์ฟกันนะครับ สนามดีครับดีดี จริงไหมครับดี
จริงค่ะ
อืม
<laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ
อือหือ
คิดถึง
เพื่อทำมาหากินดี เอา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 
หรืออีลาคำแพงแดน